สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขณะที่มือเหมือนหยกขาวของเธอแตะบนร่างกายของเขาถังอูหลินก็สั่นเทาเมื่อพลังประหลาดพุ่งเข้ามาเพื่อรั้งอาการชาของเขา ถังอูหลินมีเวลามากพอที่จะเหวี่ยงแขนขวาออกไปข้างหน้า มีเสียงดังเกิดขึ้นแรงทำลายกระดูกกระทบแขนขวาของเขาปล่อยให้มันพังยับเยินมันเด้งกลับไปในหน้าอกของเขาดันเขาให้ถอยไปอีกแต่ทว่าคราวนี้เขาไม่ได้ลอยกลับไปไกลเกินไป ขณะที่เขาชนเข้ากับหม้อซึ่งอยู่ข้างหลังเขาความมืดเข้าปกคลุมดวงตาของเขาดึงพลังมาจากใครไม่รู้หญิงสาวยังคงไล่ตามถังอูหลินต่อไป เธอใช้มือขวาของเธอซึ่งมีแรงดึงดูดบางอย่างดึงถังอูหลินลอยกลับมาหาเธอในขณะที่มือซ้ายของเธอกำหมัดและเธอชกไปที่หน้าอกของเขาแม้ว่าแขนขวาของเขาจะเจ็บปวดอย่างรุนแรงและถังอูหลินก็ถูกทุบตีอย่างต่อเนื่องที่จริงแล้วสิ่งนี้ทำให้เลือดของเขาตื่นขึ้นเขาส่งเสียงคำรามออกมาลึกๆขณะที่มือขวาของเขาเปลี่ยนเป็นกรงเล็บมังกรทองด้วยแสงอันวิจิตรการตาในขณะเดียวกันเขาก็ฟาดด้วยเถาวัลย์ย่านเงินครามที่งูแสงทองพุ่งเข้ามาหลอมรวม ย่านเงินครามสีทองเส้นนี้เหมือนกับหอกที่แทงลงไปที่พื้นใช้กำลังทั้งหมดที่ร่างกายสามารถรวบรวมได้ถังอูเหรนก็เปลี่ยนทิศทางและหลบเลี่ยงการโจมตีจากฝ่ามือของหญิงสาวแทบไม่ทัน ใช้ประโยชน์จากพลังการดึงดูดของการโจมตีของหญิงสาวเขาได้พุ่งเข้าหาเธอและพุ่งขึ้นเหนือศีรษะของเธอใช้โอกาสนี้ขวาหัวของเธอด้วยกรงเล็บมังกรทองของเขา นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ที่เขาสามารถโจมตีสวนกลับได้เสียงร้องของฟีนิกซ์ดังขึ้นอีกถังอูหลินหยุดนิ่งทันทีในขณะที่อาการวิงเวียนศีรษะโจมตีความรู้สึกของเขา เมื่อเด็กสาวลงมาจากอากาศเธอชี้นิ้วหนึ่งนิ้วไปที่ถังอูหลินและสั่งให้หม้อสีดำทุบเขา ถังอูหลินบังคับกรงเล็บมังกรทองของเขาให้ขยับตบเข้าไปในหม้อสีดำอย่างโจ่งแจ้งมีเสียงดังเกิดขึ้นหม้อสีดำแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยร่างกายของหญิงสาวยังคงแกว่งไปมาจากการสะท้อนกลับเมื่อถังอูหลินลงมา ในขณะนั้นถังโอเรนได้มองหาเธอแล้ว ขณะที่เขาดึงกรงเล็บมังกรทองของเขาออก หลังจากทุบหม้อใหญ่ของเธอออกเป็นชิ้นๆ หญ้าเงินครามสีทองก็พุ่งออกมาจากพื้น ผลักเขาไปข้างหน้า และขึ้นไปในอากาศเหมือนกระสุน ยังไม่ผ่านไป 30 วินาที พวกเขาเกือบจะมีผลแพ้ชนะ หญิงสาวจ้องเขานิ่งครู่หนึ่ง เธอพุ่งไปข้างหน้าเพื่อไล่ตามเขาอีกครั้ง แต่เมื่อเธอมาถึงตรงหญ้าเงินครามสีทอง เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในความเป็นจริงถังเหรินก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีเช่นกัน เขาสูญเสียพลังวิญญาณไปแล้ว หลังจากใช้กรงเล็บมังกรทองและเถาวัลย์สีทอง หญ้าเงินครามผลักเขาให้ห่างจากเธอมากขึ้น ในขณะเดียวกันหญ้าเงินครามสีทองก็หายไปเมื่องูแสงทองกลับมาหาเขา ขณะที่เขากำลังขยายเวลาในอากาศให้มากที่สุด เพื่อเปิดระยะห่างสูงสุดระหว่างเขากับหญิงสาว 30 วินาทีผ่านไป การทดสอบครั้งแรกสิ้นสุดลง เสียงที่รอคอยมานานปรากฏขึ้นอีกครั้ง เขากลิ้งไปมาเมื่อลงสู่พื้น เพื่อบรรเทาแรงจากนั้นยืนขึ้นและมองไปข้างหลังเขา การทดสอบครั้งที่สองเริ่มต้นขึ้น เอาชนะคู่ต่อสู้ของเจ้า หรือเอาชีวิตรอดต่อไปอีก 30 วินาที ทั้งอุรินพูดไม่ออกเมื่อเสียงอิเล็กทรอนิกส์ประกาศ ก่อนหน้านี้เขาเคยถูกบังคับให้ใช้พลังวิญญาณ2 ใน 3 เพื่อเอาชีวิตรอดจากการต่อสู้กับเธอในช่วงเวลาสั้นๆ ตอนนี้เขาต้องเอาชีวิตรอดอีก 30 วินาที ดูเหมือนไม่ได้รับผลกระทบจากเสียงอิเล็กทรอนิกส์ หญิงสาวพุ่งเข้าหาเขาอีกครั้งแต่ทว่าคราวนี้ เธอใช้แค่ขลุ่ยเท่านั้น ข้าจะทำอย่างไร วิ่งงั้นเหรอ ข้าก็ไม่เร็วเท่าเธอ ฝีเท้าของข้าไม่สามารถเทียบกับเธอได้ ข้าวิ่งไม่ได้ การต่อสู้ของการยืดเยื้อ ถ้าเธอเป็นเพียงมหาวิญญาจารย์ที่มีวงแหวนเดียวจริงๆ ก็ไม่ควรมีความแตกต่างมากระหว่างความสามารถด้านพลังวิญญาณของเรา เธอแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยด้วยวิญญาณยุทธคู่ของเธอ แต่การใช้ทักษะวิญญาณทั้งสองนั้น ก็กินพลังวิญญาณไปมากเช่นกัน สมมุติว่าการเดาของข้าเป็นความจริง ข้าก็จำเป็นต้องมีส่วนร่วมกับเธอให้มากที่สุดตอนนี้ แม้ว่าข้าจะเอาชนะเธอไม่ได้ แต่ข้าก็ควรจะสามารถอยู่รอดได้อีก 30 วินาที เมื่อมาถึงข้อสรุปนี้ถังหลินก็หันหลังและวิ่งไป การใช้เวลาน้อยลงในการต่อสู้ครั้งที่สองหมายถึงการเอาชีวิตรอดเพิ่มขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง แม้ว่าเขาจะมีพลังวิญญาณต่ำ แต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ทุกย่างก้าวของเขา เขาพุ่งไปข้างหน้าเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ ด้วยวิธีนี้เขาก็รวดเร็วอย่างผิดปกติถึงกระนั้น เด็กสาวก็ยังเร็วกว่าเขาเล็กน้อย โชคดีที่มันไม่ง่ายเลย ที่จะตามเขาทัน คนหนึ่งหนีและอีกคนไล่ตาม อีก10 วินาทีก็ผ่านไป ขณะที่หญิงสาวกำลังจะตามเขาทัน ถังโอรินก็กระโดดด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา ในขณะที่เรียกค้อนโลหะสวรรค์พันกันสองอันออกมา มันมาอีกแล้ว ถังโอรินเริ่มเฉย และอาการวิงเวียนศีรษะครอบงำเขาดังนั้น เขาจึงไม่สามารถหมุนร่างได้อย่างเต็มที่ตามที่เขาต้องการ เขาสามารถเร็วได้เพียงครึ่งทางเมื่อหญิงสาวมาถึงเขา คราวนี้เธอไม่ได้โจมตีเขาทันที เธอเอื้อมมือออกไปจับไหล่ขวาของเขา และดึงเขาเข้าหาเธอ ในขณะที่ใช้ขาขวาเตะน่องของเขา ถังโอรินถูกเหวี่ยงทิ้งทันที ตกลงบนพื้น เขาโบกแขนเพื่อพยายามโต้กลับ แต่หญิงสาวก็กระโดดไปมาราวกับนางฟ้าหลบทุกการโจมตีของเขา แม้แต่ในขณะที่หลบเลี่ยงการโจมตีของเขา เธอก็ยังสามารถชกเข้าที่ท้องของเขาได้อีก2ครั้ง เป็นอีกครั้งที่ทักษะวิญญาณผูกมัดของเขาช้าลง อันที่จริง ทักษะที่ทำให้ช้านั้นยอดเยี่ยมมาก จนเด็กสาวคว้าย่านเงินครามได้ และโยนเขาขึ้น ตอนนี้ ถังอูหลินทำตัวเหมือนทารกในครรภ์เพื่อพยายามปกป้องศีรษะและอวัยวะสำคัญของเขา มีเสียงเกิดขึ้นดังอย่างต่อเนื่อง เขาเป็นเหมือนกระสอบทรายของมนุษย์ที่ถูกทุบจากทุกทิศทุกทาง หลังจากนั้นไม่นาน เสียงอิเล็กทรอนิกส์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง 30 วินาทีผ่านไป การทดสอบครั้งที่สองสิ้นสุดลง ถังอูหลินรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาเบาลง และความเจ็บปวดของกระดูกของเขาได้ถูกล้างออกไป ถังอูหลินชื่นชมยินดีที่เขามีเสื้อเกราะไทเทเนียมเมคาพันกัน เพื่อปกป้องร่างกายของเขา เขายังตระหนักด้วยว่าพลังโจมตีของหญิงสาวลดลง เมื่อพลังวิญญาณของเธอหมดลง เรืองชำเลืองมองดูวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ เพียงครั้งเดียวก็เห็นได้ชัดว่า เธอไม่ใช่วิญญาจารย์ประเภทแข็งแกร่ง แต่เป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุม แต่ทว่ามันน่าตกใจที่วิญญาจารย์ประเภทควบคุม สามารถแสดงพลังโจมตีดังกล่าวได้ ถ้าข้าไม่ทุบหม้อของเธอแตก ข้าจะทนได้ไหม ถังหลินคลานขึ้นมาจากพื้น หญิงสาวหายไปแล้วแต่เขายังอยู่ที่เดิม มีการทดสอบ2ครั้งแล้ว เป็นไปได้ไหมที่การทดสอบยังไม่เสร็จสิ้น ถังหลินเก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจ การทดสอบขั้นสูง การทดสอบครั้งแรกเตรียมพร้อม ขั้นสูงงั้นเหรอ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นขั้นสูงแล้ว ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นพร้อมกับแสงวาบ น่าแปลกที่เธอเป็นสาวคนเดิม คราวนี้เธอดูแก่กว่าเล็กน้อย ถังหลินรู้สึกเศร้าใจ เมื่อเห็นวงแหวนวิญญาณสองวงลอยขึ้นจากเท้าของเธอ เขารู้ดีว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ ถังโอรินสะดุดจากแสงวาบ ใบหน้าของเขาเป็นสีเขียวและสีม่วงจากรอยฟกช้ำ เขาทำสายตาที่น่าสงสารอย่างแท้จริง เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น เขาเห็นเสียเซี่ยยืนค่อนข้างไกล ลักษณะที่ปรากฏของเขาฟกช้ำมากกว่าของเขาเอง ผิวของเสียเซี่ยไม่น่าดูจริงๆ เจ้าผ่านการทดสอบกี่ครั้ง ถังโอรินถามเขาอย่างไม่ใส่ใจ ใบหน้าของเสียเซี่ยมืดลงหนึ่งครั้ง การทดสอบอีกครั้งยากเกินไป คู่ต่อสู้ของข้าแข็งแกร่งเกินไป ข้าทำอะไรกับเธอไม่ได้เลย เธอเอาชนะข้าด้วยพลังระเบิดและความเร็ว และแม้กระทั่งในความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด ข้าไม่สามารถปกป้องการโจมตีของเธอได้ แม้แต่กับวิญญาณยุทธคู่ของข้า แล้วกูเย่ล่ะ เธอยังไม่ออกมางั้นเหรอ ถังอุรินถาม เสียเซี่ยพยักหน้า ถึงยังไงเธอก็แข็งแกร่งที่สุด เจ้าผ่านการทดสอบมากี่ครั้งแล้ว เสียงหัวเราะอันขมขื่นหลุดออกมาจากริมฝีปากของถังอุริน แค่สองการทดสอบ ข้าผ่านการทดสอบครั้งที่สองเพียงเพราะข้าอดทนในการตีได้ดี ตั้งแต่ที่พวกเขาเข้ามาจนถึงตอนนี้อู่จางคงไม่ได้ขยับจากตำแหน่งก่อนหน้าของเขาแม้แต่นิ้วเดียว หน้าจอที่นี่แตกต่างจากของแท่นบูชาวิญญาณ พวกเขาไม่ได้แสดงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในการทดสอบดังนั้น สิ่งที่เขาต้องทำคือรออย่างอดทน ผ่านไปอีก1 นาทีก่อนที่กูเย่หน้าซีดจะสะดุดจากแสงวาบถังโอเรนซึ่งบังเอิญยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เห็นแววตาของเธอตกใจ เจ้าผ่านการทดสอบกี่ครั้ง เสียเซี่ยถาม ขั้นสูง การทดสอบ2 ครั้งขั้นสูงยากเกินไป และข้าก็พ่ายแพ้ในการทดสอบขั้นสูงครั้งแรก แล้วพวกเจ้าล่ะ ถังโอรินและเสียเซี่ยยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่พูดอะไร พวกเขารู้สึกจริงๆว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอาจนำไปสู่ความบ้าคลั่งได้ อู่จางคงหันไปทางทั้งสามและพยักหน้า มานี่สิ ทั้งสามคนเดินเข้ามาข้างหน้าเขา ด้วยผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดเสียเซี่ยก้มศีรษะลงต่ำ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยการปฏิเสธตนเอง ขณะที่ความคิดเหล่านี้ผุดขึ้นในใจของเขาแสงสว่างวาบและทั้งสามก็หายวาบไปในคลื่นอวกาศ เมื่อใช้แสงกระพริบอีกครั้ง พวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในสำนักงานที่กว้างขวาง มีพื้นที่อย่างน้อย 200 ตารางเมตร ออกไปด้านหนึ่งมีโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ และโซฟาสีขาวอยู่ตรงข้าม นั่ง มีเมืองเรื่องที่ข้าต้องคุยกับเจ้าสามคน อู่จางคงพูด ขณะที่ชี้ไปที่โซฟา ทั้งสามคนนั่งบนโซฟาอย่างสับสน อู่จางคงนั่งตรงข้ามพวกเขา พวกเจ้าแต่ละคนคงเคยรู้สึกว่าการทดสอบของวันนี้แปลก พวกเจ้าทุกคนมีคู่ต่อสู้ที่แตกต่างกัน ซึ่งในบางช่วงเวลาเป็นวิญญาจารย์ทั้งหมดที่เคยอาศัยอยู่ในทวีปนี้ น่าเสียดายที่การจำลองสามารถจำลองความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขาได้เพียง 70% เท่านั้น เจ้าจะเปรียบเทียบคู่ต่อสู้ของเจ้าได้อย่างไร พวกเขาเป็นวิญญาจารย์จริงงั้นเหรอ ถังอุรินนึกถึงเด็กสาวที่มีวิญญาณยุทธคู่ในทันที ในขณะที่เสียเซี่ยนึกถึงหญิงสาวที่สูงและสวย ซึ่งเอวดูยืดหยุ่นราวกับธนู สำหรับกูเย่ เธอนึกถึงเด็กหนุ่มผมดำที่มีดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ เขาเอาชนะเธอได้อย่างง่ายดาย ในการทดสอบระดับสูงสุดเธอสั่นเทาในความทรงจำของการต่อสู้ของพวกเขา ข้าพาเจ้ามาที่นี่ด้วยเหตุผลสองประการ อย่างแรก เจ้ากำลังใกล้ถึงขีดจำกัดของปริมาณพลังวิญญาณ ที่เจ้าสามารถดูดซับในแท่นบูชาวิญญาณแล้ว หลังจากเข้าไปอีก2-3ครั้ง เจ้าจะถึงขีดจำกัดนั้น ดังนั้น เจ้าต้องมีที่อื่นเพื่อรับประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริง เมื่อเทียบกับแท่นบูชาวิญญาณแล้ว ห้องโถงแห่งฮีโร่สามารถมอบประสบการณ์การต่อสู้ที่ดียิ่งขึ้นไปอีก เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เจ้าได้รับนั้นล้วนเป็นของจริง แน่นอน เจ้าจะถูกพาออกไปโดยอัตโนมัติ เมื่อเจ้าได้รับบาดเจ็บในระดับหนึ่ง และจะไม่มีการย้อนกลับทางจิตใจ เหมือนที่เจ้าได้รับในแท่นบูชาวิญญาณ เมื่อเจ้าถูกทำร้ายร่างกาย กล่าวอีกนัยหนึ่ง ประสบการณ์ที่เจ้าได้รับในห้องโถงแห่งฮีโร่นั้น มีค่ามากกว่าในแท่นบูชาวิญญาณ ประการที่สอง การทดสอบนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการทดสอบไตรภาคของเจ้าจริงๆ การทดสอบไตรภาคของเจ้าสิ้นสุดลงแล้ว ในแท่นบูชาวิญญาณกบฏ และคะแนนของเจ้าได้รับการให้คะแนนแล้ว การทดสอบที่นี่เป็นการทดสอบเข้าองค์กรแทน หากเจ้าเป็นสมาชิกขององค์กรนี้ เจ้าจะสามารถสะสมคะแนนเพื่อใช้ห้องโถงแห่งฮีโร่ได้อีกครั้งในอนาคต องค์กรงั้นเหรอ คำพูดนี้ประกอบกับความทรงจำของฝีเท้าของคู่ต่อสู้เมื่อก่อน ทำให้ถังอูหลินรู้ทันทีว่า นี่คือองค์กรที่อู่จางคงเคยเล่าให้เขาฟังมาก่อน องค์กรเดิมที่เขาปฏิเสธที่จะเข้าร่วม เสียเซี่ยและกูเย่จ้องมองไปที่อู่จางคงด้วยความอยากรู้ ในขณะที่คิดดังนั้นอาจารย์อูจึงเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรบางแห่ง อาจารย์อูองค์กรนี้ทำอะไร เสียเซี่ยถาม เขามาจากตระกูลใหญ่ดังนั้น เขาจึงไม่สามารถเข้าร่วมองค์กรใดๆได้ ความจริงที่ว่าองค์กรนี้สามารถมีฐานที่นี่ในอุทยานเทคโนโลยีของเมืองทะเลตะวันออกได้ หมายความว่าภูมิหลังขององค์กรไม่ใช่เรื่องล้อเล่น อู่จางคงถามว่า เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับสำนักถังหรือไม่ สำนักถังงั้นเหรอ เมื่อได้ยินคำสองคำนี้ทั้งสามคนก็เริ่มตัวสั่นด้วยความตื่นเต้น สำนักถัง มันคือสำนักถัง ทำไมพวกเขาจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนในโลกนี้ แทบไม่มีใครไม่รู้จักสำนักถังตำนานเล่าว่า สำนักถังมีมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน อาจกล่าวได้ว่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปโต้หลัวล้วนเกี่ยวข้องกับสำนักถัง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ผู้ก่อตั้งสำนักถังเป็นผู้พิทักษ์ทวีปเมื่อ 20,000 ปีก่อน ได้ข่าวว่าเขาได้ขึ้นสู่การเป็นเทพแล้ว ด้วยผู้ก่อตั้งสำนักถังเป็นผู้นำรุ่นแรกของเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ ทำให้โรงเรียนซือไหลเคอร์ก็ก้าวขึ้นมามีอำนาจในยุคนั้นเช่นกัน อาจกล่าวได้ว่า หากไม่มีเขาโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถัง ก็จะไม่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานเช่นนี้ ในเวลานั้นสำนักวิญญาณยุทธมีความทะเยอทะยานในความพยายามที่จะพิชิตทั้งทวีปและรวมเป็นหนึ่งเดียวต่อต้านพวกเขาผู้ก่อตั้งสำนักถังได้รวบรวมกองกำลังของชาติและวิญญาจารย์เพื่อต่อสู้กับสำนักวิญญาณยุทธในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่เด็ดขาดในที่สุดเขาก็ยืนอยู่ข้างชัยชนะ ว่ากันว่าในขณะที่ควงตีศูนย์เทพสมุทรเขาได้ขึ้นเป็นเทพสมุทรถังอูเหรนชอบฟังเรื่องราวของผู้ก่อตั้งสำนักถังอยู่เสมอเพราะเขายังมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ย่านเงินคราม เป็นไปได้ที่บางคนในทวีปนี้ไม่รู้จักหอจิตวิญญาณแต่เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะไม่รู้จักสำนักถัง เมื่อเวลาผ่านไปสำนักถังเกือบจะหายไปเนื่องจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณทันใดนั้นบุคคลในตำนานอีกคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากที่ไหนสักที่ถูกต้องเขาเป็นผู้ก่อตั้งหอจิตวิญญาณเช่นเดียวกับผู้สร้างจิตวิญญาณเครื่องหมายของเขาในประวัติศาสตร์ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของโลกของวิญญาจารย์ไปจนทุกวันนี้ หลังจากการฟื้นคืนอำนาจของสำนักถังพวกเขาไม่เคยถูกปฏิเสธอีกเลยแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าพร้อมกับอาณาจักรชิงหลัวและอาณาจักรเทียงโตพวกเขาได้ย้ายไปอยู่ที่อีกสองทวีปเป็นเวลานานในช่วงพันปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่เคยมีใครพูดถึงพวกเขาแต่ตำนานของพวกเขาไม่เคยถูกลืม ทั้งสามคนตกใจมากกับคำพูดสองสามคำที่เป็นตัวแทนขององค์กรในตำนานดังกล่าวเป็นไปได้ไหมว่าเราอยู่ในสำนักถังในตอนนี้ อาจารย์อูสำนักถังหายไปแล้วไม่ใช่หรือ หรือย้ายไปอีกสองทวีปไม่ใช่หรือ ถังอูเหรินโพร่งออกมาอย่างไม่เชื่อ อูจางคงส่ายหัวไม่สำนักถังไม่เคยหายไปอย่างแท้จริงแม้ว่าสำนักถังจะได้ก่อตั้งในอีกสองทวีปเช่นเดียวกับหอจิตวิญญาณแต่สำนักถังไม่เคยออกจากทวีปโต้หลัวสหพันธรัฐรู้จักสำนักถังเช่นกันแต่เพื่อประโยชน์ในการปรับตัวให้เข้ากับบรรทัดฐานทางสังคมในปัจจุบันสำนักถังจึงดำเนินการในลักษณะที่ไม่มีความสำคัญท้ายที่สุดแล้วชื่อเสียงของสำนักถังนั้นยิ่งใหญ่เกินไปจริงๆอาคารที่เราอยู่นั้นแท้จริงแล้วเป็นของบริษัทภายใต้สำนักถัง บริษัทเทคโนโลยีสำนักถังอันน่าตื่นตาพวกเขาพัฒนาห้องโถงแห่งฮีโร่ให้เป็นระบบการเรียนรู้และคู่ต่อสู้ที่เจ้าเพิ่งต่อสู้เคยเป็นสมาชิกของเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ ถังโอเรนเหมือนถูกไฟช็อตเขาจำคู่ต่อสู้ของเขาได้ด้วยการตระหนักรู้ถึงตัวตนของเธอที่เพิ่งค้นพบใหม่คู่ต่อสู้ของข้าเธออยู่ในรุ่นเดียวกับผู้ก่อตั้งหอจิตวิญญาณจากเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์เมื่อหมื่นปีก่อนหรือไม่ ผู้ครอบครองหม้อสะกดวิญญาณ3ชีวิตและขุยบูชา9ฟีนิกซ์เซียวเซียวพรหมยุทธ์ขุยฟีนิกซ์ คนโง่เสียเสี้ยอ้าปากค้างถ้าอย่างนั้นคู่ต่อสู้ของข้าก็มาจากเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์พรหมยุทธ์กระต่ายปีศาจเจียงนานหนานด้วยใช่หรือไม่ดวงตาของกูเย่ว่างเปล่าอูจางคงเหลือบมองไปที่เธอไม่แปลกใจกับการแสดงออกของเธอโดยเฉพาะอูจางคงพูดขึ้นว่ากูเย่คู่ต่อสู้ของเจ้าคือผู้ก่อตั้งหอจิตวิญญาณพรหมยุทธ์จิตวิญญาณน้ำแข็งหัวอยู่เฮ้าเมื่อเขามีเพียง2วงแหวนวิญญาณดังนั้นเจ้าทั้ง3คนไม่ควรท้อแท้เจ้าพ่ายแพ้ต่อตำนานที่ทรงพลังหากเจ้าทำได้ดีในห้องโถงแห่งฮีโร่และลุกขึ้นสู้ต่อไปเจ้าอาจมีโอกาสได้ต่อสู้กับเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ดั้งเดิมในวันหนึ่ง ถังเหรินกลืนกินคำที่ไม่น่าเชื่อเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว เขาไม่ต้องคิดคำตอบแล้วตะโกนออกไปตรงๆว่า ข้าอยากเข้าร่วม เมื่อได้ยินเรื่องราวของสำนักถังในตำนานมาตั้งแต่เด็กเขาก็ทำได้เพียงจินตนาการถึงความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเข้าร่วมองค์กรแต่ทว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เหตุผลหลักที่อยู่เบื้องหลังความเต็มใจของเขาที่จะเข้าร่วมแต่เป็นต้นแบบของเขาผู้ก่อตั้งสำนักถังที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบเดียวกับเขาข้อสงสัยใดๆก่อนหน้านี้ที่เขายึดมั่นในการเข้าร่วมองค์กรของอู่จางคงถูกรอยไปหลังจากได้ยินว่าเป็นสำนักถัง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ